ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะคะ ก็ใส่ได้ทั้งเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันต์หรือหลังหนุมานนะคะ ใบนี้ก็เข้าทรงเป๊ะสวยนะคะ แล้วก็ unique ของเขานะคะ ความ unique ของเขาคือฝังพลอยตรงนี้นะคะ ด้านบนด้วยนะคะ แล้วงานเนี่ยสวยเลยนะคะ เป็นกรอบทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซีแต่สภาพดีเลยนะคะ เป็นงานแบบสั่งทำนะคะ เจ้าของเนี่ยเล่าว่าเจ้าของเดิมนะคะเขาเล่าว่าเออเขาเอาพลอยนะคะ ไปให้กับร้านเนี่ยสั่งทำเลยนะคะ ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยก็เก๋กรุบนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แกะลายทั้งใบเลยชึบนะคะนี่เลยหนาๆใบนี้ก็หนักเจ็ดกรัมกว่านะคะ เดี๋ยวคินมีแจ้งน้ำหนักอีกทีนะคะ ท้ายคลิปนะคะชึบนี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังฝาหลังนะคะ ก็กรอบทองนะคะจะนำไปเลี่ยมกันน้ำนะคะ ก็ท่านไหนนะคะชอบแบบเอออยากใช้แบบเลี่ยมกันน้ำนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้เหรียญนะคะแล้วก็ไม่อยากอ่าอาจจะแขวนคอแล้วหลายๆองค์แล้วไม่อยากแขวนหนักมากนะคะ ก็กรอบทองก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะคะ แล้วห่วงด้านบนนะคะ ก็สภาพดีอยู่เช่นกันนะคะชึบนี่เลยค่ะ <coughs> แล้วน้ำหนักของใบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง กรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าทองเน้นๆเลยนะคะ หรือท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นแบบทองล้วนก็มีนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกนะคะสองแบบเลยนะคะ คือมีให้เข้ามาพร้อมกันนะคะชึบหรือว่านี่นะคะ ที่เข้ามาอีกแบบหนึ่งก็คือจะใส่เป็นกรอบทองเหรียญปิดตาพังพการแบบสามห่วงนะคะ ก็เดี๋ยวคินจะมีคลิปอัดไว้แยกนะคะ ก็ใบนี้ก็ใส่เป็นฝังพลอยเหมือนกันนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ ก็คือถ้าท่านไหนนะคะ ชอบอยากได้ทั้งปิดตาพังพการแล้วก็เหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะคะนำไปคู่กันก็เข้าเซ็ตดีนะคะ สวยเลยนะคะ ก็เป็นมือสองด้วยประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยค่ะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ก็ร้านนะคะอยู่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเซ็ตทองผ้าทองคำหรือมาแลกเปลี่ยนตลับทองนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ